แต่ลูกขนมบอกแต่อันนี้เขาทำให้การเรียนการสอน ปกติเราก็จะต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมา อันนี้คือ
ค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาทำน้ำยาล้างจานชุดน้ำยาล้างจาน อ่ะในชุดนี้จะประกอบไปด้วย นี่อะไรคะ ขวดอ่ะมีขวดมีไม้พายไม้พายมีขวดอ่ะในนี้จะมีเครื่องมืออยู่ด้วย
คู่มือ
อ่ะคู่มือการทำน้ำยาล้างจานอันนี้คือหัวเชื้อน้ำยาล้างจานนะคะ250 ซีซี นี่สารให้ความเข้มข้นค่ะสารให้ความเข้มข้น ค่ะ อันนี้เป็น สารขจัดคราบมันค่ะ มีราคา10 บาท อันนี้เป็นเม็ดเรียกว่า นี่คืออะไร นี่สารหัวเชื้อ อะไรนั่นมีเป็น ขั้นตอนในการทำอันนี้คือการเรียกว่านำหัวเชื้อผสมกับน้ำอ่ะไปลงตาม
หัวเชื้อ
อ่ะ เอาไว้ตรงกลาง
ไว้ตรงกลางช่วยกันทำ
ใช่จ้ะอ่ะในการขั้นตอนหัวเชื้อผสมกับน้ำหอม
หัวเชื้อ
ยังเป็น
ผมจะคนนะ
ไม่ได้จะเป็นคนอ่ะหัวเชื้อ
คนเป็นนี้ ก็คือตั้งแต่
เชื้อคือนี่ค่ะหัวเชื้อน้ำยาล้างจานเทลงไปในกระมังค่ะแล้วเปิดหมดค่ะ หนูเปิดก่อนลูกเออเปิดตรงนี้อ่ะเปิดแล้วเทลงไป เอามาใกล้ๆเลยค่ะ เอ้า
มันไหลค่อยๆไหล
หัวเชื้อเทออกให้หมดเลยค่ะ
ไปเลย
เติมน้ำ
หัวเชื้อ หยิบน้ำยาล้างจาน
ทำน้ำยาล้างจานไม่มีฟองด้วย
ระวังนะลูก
ไม่ได้
แล้ว
เออ
เช้าผสมกับน้ำหอมในน้ำหอมกี่คะ
มีฟองด้วย
เทลงกันเลยค่ะ
ให้หมดเลย
ระวังนะลูกเทดี
แล้วว่ามันเหมือนสไลม์ที่กำลังไหลออกมาเนี่ยไม่เราระวังระวัง
เบาๆต่ำๆต่ำๆต่ำ
ไฟฟ้า
น้ำหอม
เท เทลงไปค่ะ
เออน้ำเทนิดเดียวหมดเลยอ่ะ
คน
จริงเหมือน
คนแบบนี้ค่ะคนแบบนี้
เหมือนสไลม์
นี่เหมือนสไลด์ก็เราทำน้ำยาจ้ะ คนแบบนี้คนเป็นทิศทางเดียวกันคน
จะนำมือไปจับรู้สึกเหมือนสไลม์หมด
ทำดิมุกมาทำสิ
รู้ กระของแห่ น้ำผึ้งมาใส่อยู่นี่ไม่ใช่
เติมน้ำ
เหมือนสลามจริง
ขึ้นไปเทค่ะ เทลงเลยค่ะ เทหมดเลย
สลาม เราตอนนี้
โอ้ยลำบากใจเนาะ ไหน ไปอยู่ที่บ้านเด้อ
เอาไปล้างที่บ้านที่
ไปตะกงตะกง
ประหยัดเงิน
อย่างเงิน
ยอดแบบ
ไปลงทุนซื้อค่ะ
คู่
ต้องตามนี้ตะส้มไปว่า
เดี๋ยวมันประหยัดเงินเนี่ย
ต่อไปในบ้านทำอะไรต่อค่ะจะไปต่อไปนะ
ให้เป็น
เหมือนทอร์นาโดเลย
ไม่เหมือน มันเหมือนน้ำวนอะ น้ำวนมีโขง
ตุ๊กตุ๊ก ปั่น รถขึ้นสะพาน ลงสะพาน เลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา กระตุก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  หมีแพนด้า หมีหมีแพนด้า หมีแพนด้า หมีหมีแพนด้า ไม่เห็นหัวเพื่อนเลย
เดี๋ยว ได้ไอ้แถวไปอีกแล้ว บอก เออ บัตรฟ้า บัตรฟองอีก งามดีสัตว์ปากน้ำ
ก็คือเข้าป่านะ คนอยู่ใกล้ๆนะ ลองเล่น
ไม่ไปนะ
เดี๋ยวเราจะให้เด็กได้โชว์ผลงาน
เล่นอะไรครับ
เอาไปล้างก่อนไป หนูอันที่เสร็จ
มีใครยังครับ ถ่ายแล้วไง
เราอยู่ในกล้องนะลูก หนูต้องทำตัวให้มัน พอแล้ว พอแล้ว อ้าว เออ ใครอยากล้าง จัดไป ให้ล้างจานนะจ๊ะ ไม่ได้ให้เล่นนะจ๊ะ อย่าเอาไปใส่ปาก อย่าเอาไปใส่ปาก ห้ามเอาไปใช้ดูนะ ผลงานของตัวเอง